สวัสดีค่ะวันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะลินค่ะ จะเป็นแบบโดนัทคิตตี้จัมโบ้นะคะ1ชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากนครปฐมนะคะ เป็นแบบสลามกากเพชรมายูนิคอร์นนะคะ1ชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากสมุทรสาครนะคะ อย่างแรกนะคะจะเป็นโดนัทสีส้มนะคะของคาเฟ่ดีเอ็นนะคะ1แล้วก็นี้เป็นชามข้าวญี่ปุ่นมินินะคะอีก1ชิ้นนะ อันนี้เป็นของน้องจากกรุงเทพนะคะ ก็จะเป็นแบบสลามนะคะ อย่างแรกนะเป็นสลามกากเพชรมายูนิคอร์นนะคะ สลามกาแล็กซี่นะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบน้ำลายเอเลี่ยนกาแล็กซี่ สลามกระปุกฟักทองนะคะ แล้วก็เป็นแบบสลามกระปุกกลมนะคะ นี่นะ ทั้งหมด6กระปุกนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากนครพนมนะคะ ก็นี่นะคะ อย่างแรกนะจะมีเป็นสลามกระปุกกลมนะคะ1แล้วก็น้ำลายเอเลี่ยนอุนจินะคะ อย่างละ1นะ อันนี้เป็นของน้องจากบุรีรัมย์ค่ะ มีเป็นโดนัทสัตว์นะคะ ของแท้นะ1ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็น Little Twin Star นะคะ อีก1ชิ้นนะคะ แล้วก็เป็นสมุดโน้ตด้วยค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากกรุงเทพนะคะ ก็จะเป็นแบบสกุชชี่ราคาพิเศษนะคะ ก็จะมีเป็นแบบประมาณนี้เลยนะคะ โดนัทคิตตี้นะ จัมโบ้บันนะคะ อันนี้เป็นไม้ยูนิคอร์น โลนะคะ นี่นะ อันนี้เป็นของน้องจากชัยภูมินะคะ ก็อย่างแรกนะคะ จะมีเป็นถุงแก้วนะคะ1ชุด แล้วก็อันนี้นะคะ จะเป็นพวงกุญแจญี่ปุ่นนะคะ นี่นะคะ1ชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากขอนแก่นนะคะ จะเป็นคุกกี้หมานะคะ1ขวดนมไซส์มีเดียมนะคะ แล้วก็กล่องนมมินินะคะ อย่างละชิ้นนะ อันนี้เป็นของน้องจากภูเก็ตค่ะ เป็นนี่นะคะ เค้กปอนด์สตรอเบอรี่นะคะ1ชิ้น แล้วก็พีชจัมโบ้นะคะ1อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ dip นะคะ อย่างต่อมาเป็นไอติมชาเขียว แล้วก็จะมีเป็นเฟรนช์ฟรายนะคะ กับแตงโมบอลนะ อันนี้อย่างละชิ้นนะคะ มีเป็นสมุดโน้ต Hello Kitty ด้วยค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากน่านนะคะ เป็นจัมโบ้บันอีโมจินะคะ1แล้วก็อันนี้เป็นยีราฟนะคะ อย่างต่อมาเป็นขนมคัพเค้ก ขนมแฮมเบอร์เกอร์ค่ะ เฟรนช์ฟราย กล่องนมนะคะ แอปเปิลแล้วก็จะเป็นส้มกับแครอทอย่างละชิ้นด้วยนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากนนทบุรีค่ะ เป็นเค้กปอนด์สตรอเบอรี่นะคะ1กล้วยจัมโบ้นะคะ1ชิ้น แล้วก็พีชจัมโบ้อีก1ชิ้น อันนี้เป็นกระดาษโน้ตนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากอำนาจเจริญนะคะ อย่างแรกนะคะ ก็จะมีเป็นแบบไอติมโคนไม้ยูนิคอร์นนะคะ1แล้วก็จะเป็นแบบตุ๊กตาเด็กผู้หญิงไซส์เล็กนะคะ ทั้งหมด7ชิ้น7แบบค่ะ นี่นะ อันนี้เป็นของน้องจากชัยภูมินะคะ จะเป็นแบบชามข้าวญี่ปุ่นมินินะคะ 1 ชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากเชียงใหม่ค่ะ เป็นสกุชี่มินิค่ะแบบกันไปนะคะ ก็คร่าวๆจะมีเป็นประมาณนี้นะคะซักจิ้งจอกซาลาเปานะคะ อันนี้ดีนะคุมะ เค้กบันต่างๆนะคะ ฮะเก๋ามัดเมลโล่ค่ะ ชามข้าวญี่ปุ่น กล่องนมนะคะ กระต่าย เฮดบันหมานะคะ แล้วก็นี้จะเป็นผลไม้นะคะ ทั้งหมด 3 แบบ มินิบันอิโมจินะคะ ตาโต ปูนะคะ หัวโคอาล่า แล้วก็จะมีเป็นเป็ดด้วยค่ะ ก็ขอบคุณน้องทั้ง 15 คนมากๆเลยนะคะ